Oh shit, man. This is so close, man.
แหกปากและตัดจบ part ที่ สิบสี่ ได้โปรดจะใส่ใจกิฟข้างบน edition อาหารลูกเสือ
Gawat tak guys, api unggun. Yeah.
<laughs>
Gawat tak guys, api unggun. Yeah.
ย่านี่แหละแหกปากอย่าง perfect เสียงร้องที่แตกต่าง
Yeah.
การ cut ที่ยอดเยี่ยม
Yeah.
นี่คือ perfect cut ของเดือนนี้ฮะ หยอกกับแฟนขำๆ ตีหมอน โอ้โหโอ้ ผมเลยชอบเหลือเกินสาวๆที่สามารถเตะหัวผมออกจากบ่าได้ แต่ขอดูจังหวะสุดท้ายอีกรอบ โอ้โหมีหน้าแล้วมันใส่ของป้องกันพร้อมเลย
Ini tuh wak wak yang bunyi bising. Ini tuh wak wak yang bunyi bising.
ไอ้ลิงนี่แค้นส่วนตัวหมานั่นอยู่แน่เลย พุ่งมาแต่ไกลโดดมาจากเสาไฟเลยฮะ ไอ้เชี่ยหมาตัวนั้นกูจำได้มึงโดน <laughs> ลิงจำได้ครับใส่ก่อนเลย ชอบมาก ดูดูระยะทางที่มันจะ ต้องลงมา
Ini tuh wak wak yang bunyi bising.
<laughs> ผมเลยชอบสัตว์โลกบนดาวใบนี้จริงๆเลยสไปเดอร์แมน serenade จบไปอีกหนึ่ง multiverse ครับผมกับสไปเดอร์แมน อะไรมีคนแปะลิงก์เต็มด้วยครับผม อ่านี่คลิปเต็ม สปิริตของสไปเดอร์แมนละกูจะเล่นต่อ No! รอไฟเกิลไม่น่าละมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางดับไปฮะ มึงก็เข้าใจตัดเนาะ <laughs> <laughs> พวกเขามึงได้โหดไปไหม สะบัดตีเป็นกังหันเลยแทบจะเข้าหน้าตัวเองอยู่แล้ว ขามึงประสาทสัมผัสยังไงเนี่ย แอบทำ TikTok ในบ้าน <laughs> โคตรเร็วเลยอ่ะ ความอายจากการทำคลิป TikTok มันปลุกอะไรในตัวไอ้นี่ มันเอาโทรศัพท์ลงพร้อมกับเอาหูฟังออกได้ในเวลาไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วิเลย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดให้มันหนึ่งวิเต็มๆฮะมันวิ่งไปตบหัวเดอะแฟตแล้วก็กลับมาได้ยังทันเลย กิ้งก่า jump scare <laughs> อันนี้ทำได้ อันนี้ดูแล้ว ตาแทบเหลือกออกมาเลยดูตาน้องดิ เอ๊ะ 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 ยกเอวเข้าไปหนุ่ม มึงก็มาแอบถ่ายน้องเนาะแต่จะว่าไป อันนี้ไม่ใช่ perfect cut หรือว่า perfect อะไรเลยนี่หว่า อันนี้มันแค่shitpost โง่ๆนี่เฮ้ยครับ และการตัดสินใจครั้งนั้นของเตียก็เปลี่ยนชีวิตเตียไปตลอดกาล
And then I made a decision that would change my life forever.
<laughs> อยากจะขำแต่หน้าตึงเปี้ยเลย อ่าในไทม์ไลน์นี้ผมว่าทั้งเรื่องน่าจะจบตั้งแต่ยังไม่เริ่มอ่ะ อ่านซับเหนื่อยนิดนึงนะทุกคนแต่รับประกันว่าคุ้ม
What would you rate this guy on a scale one through ten?
Um, a three.
Oh, damn. Word.
สามคะแนน
Yeah.
Okay.
เองเหรอ
He's not really my type.
Okay. Let me ask you a question. What would you rate yourself on a scale one through ten?
A ten.
You think other people agree with that?
I don't care what other people think. Confidence is key. Period.
Hey, bro. What would you rate this girl on a scale one through ten?
What the fuck? I look like a fucking lizard.
<laughs> ดังที่ผมเคยบอกไปเลยฮะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง กรรมเดี๋ยวนี้ติด ห้าจี แล้วฮะ ไวกว่าจรวดก็ไวไฟกรรมนี่แหละ ขออีกรอบตัวเนี้ย
What would you rate this girl on a scale one through ten?
What the fuck? I look like a fucking lizard.
What would you rate this guy on a scale one through ten?
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
งูตัวนี้มีแรงกัดที่ร้ายแรง
Eh, karakternya nggak terlalu ekstrim. Saya rasa saya disunat kembali, teman-teman. Eh, karakternya nggak terlalu ekstrim.
โอ้
Saya rasa saya disunat kembali, teman-teman.
โอ้ โอ้แล้วมึงให้มันกัดทำไมวะเพื่อน ดังโบราณว่าไว้ฮะลิตเติ้ลพุทไม่ได้สูญพันธุ์เพราะอุกกาบาตมันสูญพันธุ์เพราะงูฉก เปลวไฟมันเล่าร้อนไอ้หนู <laughs> ถึงแม้นางจะยังไม่รู้ว่านั่นคืออะไรแต่ผมเชื่อว่าใบหน้านี่สัญชาตญาณล้วนๆเลยฮะพูดอะไรมากไปได้ครับเดี๋ยวโดนแบนฉะนั้นไปคลิปต่อไปดีกว่า <laughs> ขออึตรงนี้แล้วกัน <laughs> อึพง <laughs> คำอธิบายทำให้ผมไขว้เขว <laughs> นี่มันจะแก้ผ้านั่งขี้ที่แท้ลากลงมาตั้งแต่บนเนินเลย <laughs> ชอบอ่ะคำอธิบายสร้างสรรค์อย่างนี้ชอบ <laughs> หลอกให้กูไขว้เขวไอ้เหลว ขอดูอีกรอบ ท่าโคตรเท่เลย It's Wednesday my dude โอ้โห มีมโคตรเก่าเลยฮะ ใครเก็ตขอยกมือขึ้นในคอมเมนต์หน่อย
Now, I'm not hurting the frog in any way whatsoever. You see, it's puffing up its body. He's like a balloon right now. Yes, I know, but you have, have you not figured out that you've already been captured? Yeah?
It's Wednesday my dude อะไรแล้วมีคนแปะอีกเวอร์ชันด้วยครับผม
Yeah?
要被炸很多出来吗？要被炸很多出来吗？要被炸很。
เช็ดแค่จินตนาการกูขมคอแล้วเพื่อน โอ้เช็ด ว่ามันคงไม่อ้าปากอยู่นะ บอเล่งอีกแล้วท่านผู้ชม
I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the street. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with the whole team. Now a nigga can't answer calls cause I'm balling. I was waking up getting racks in the morning.
อันนี้คัดลงให้โบนัสไปเลย หน้าโคตรเหมือนเลย อันนี้ไทยหรือที่ไหนเนี่ยทำไมมีคำว่าวูชูเขียนอยู่ข้างหลัง นี่มันโรงเรียนนินจาโกเหรอวะ <laughs> What the fuck? ทำไมต้องทำตัวเองอย่างนี้เหรอเพื่อน อยากจะหัวเราะให้เหมือนแต่ก่อนนะแต่คือแบบหน้าตึงมากเลยเปลี่ยนท่าหัวเราะยังไงดีวะโอ้โห เกิดอะไรขึ้นบอกกูหน่อย What the fuck? เกิดอะไรขึ้นในที่นี้ ไอ้ชายเมื่อกี้ที่ยืนจ้องอยู่ข้างๆคืออะไร เขากำลังสื่อสารภาษาของคนที่เคยถูกอิเซไคใช่ไหม นายทำอย่างนั้นกับคอนายได้ยังไงอ่ะ
How you do the thing with your with your neck? I mean, it's come with durability and stability and velocity and velocity and collide and glide. It come with everything. Like you gotta, you just gotta stroke that thing. Wow.
What the fuck? นี่นี่มันลีลาการสายคอแบบไหนวะ
It come with everything. Like you gotta. Wow.
นั่นมันนกคอสเพลย์เป็นมนุษย์ ไฟดับอีกแล้ว
Hola, ¿alguien quiere papas para el desayuno? Se fue la luz.
ตายอย่างนั้นไม่ธรรมชาตินะดู How the นางเป็นอนิเมะ character เหรอทำไมนางถึงกลัวลูกตาตัวเองกูก็ไม่รู้เพื่อนแต่กูก็กลัวเหมือนกันเนี่ยโมฟงถูกสิง <laughs> ปะดะปะปะปะไฟกระดับ เด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาจอยห้องของผม แล้วจู่ๆคอมก็หล่นทับนาง
Do you know who he is? Mister <clears throat> Plug in.
<laughs> คอมหล่นทับไอ้หนูนั่นจริงเหรอ ไม่ใช่ว่าจะจู่ล่วงไป backroom เลยนะ <laughs> Blow fade away <laughs> ปากัว <laughs> เป็นไงล่ะมึงที่ดีๆมีเยอะแยะแม่คุยกับคนข้างในนั้นให้สนุกนะเพื่อน แต่ก่อนลุงเป็นคาวบอยมาก่อนไอ้หนู <laughs> ลั่นสองนัดแบบ six shooter เลยอะถึงแม้ตอนนี้จะทำบัญชีโควิด แต่อาทิตย์ที่แล้วลุงอะตามล่าพวกนอกกฎหมาย จองตัวเลยฮะ เจ็ดประจัญบานยุคต่อไปจองตัวลุงเลยจะเอ๋ตัวเอง <laughs> เสียงจานแดงลอยมาเลย โอ้ กูปวดกรามแทนเลยเพื่อนเขาพยายามหลอกเมียตัวเองอยู่ใช่ไหมก็เลยโดนกระทะกระทะบินมาเลยกูนึกว่าที่นี่คือพับจีสวยงามมากเพื่อน ทำสำเร็จ ถ้าเมียไม่กลัวเขาคงไม่โยนของใส่หรอกเชื่อสิ เธอไม่มีเหตุผลที่ต้องทำอย่างนั้นนะ Orange Kids Dance กลับมาอีกแล้วโอลิมปิก โอลิมปิกปีไหนบอกกูด้วยจะไปหาให้ได้เลยแหละว่าโอลิมปิกปีไหน จะล่างไหนก็วิ่งป่าล่าเหมือนกันหมดเถอะแต่จะว่าไปใครทำชุดให้มึงเนี่ยเพื่อน ทำไมมึงต้องเอาไอ้ติ่งอันนั้นมาแปะตรงหัวนมไม่เข้าใจ ไอ้ลูกเวน แล้วทำไมนางท่านะบนคอหานวะเพื่อนสมควรแล้วแหละที่โดนจับไตขนาดแค่ท่านั่งก็ไม่ถูกละ โพสต์ประจานให้โลกรู้เลยว่ามันขี้ยังไง นี่ต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย
This is going to be so cool. This is going to be so cool.
อ่า และโกลิลินก็ตายอีกรอบครับผมแต่ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวก็เกิดใหม่เหมือนเดิมแหละคนเรื่องนี้ไม่เคยตายถาวรสักคนหรอกคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด อืมอูมามิกะทิในไอติมมันเค็มไม่พอครับผมต้องเพิ่มรสชาติของส่วนเตียนลงไปด้วย
อืม อืม
อย่างเทพ
อืม
นี่มันสไปเดอร์แมน แล้วจู่ๆรถมันพุ่งเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยดีนะอีกฝ่ายเป็นสไปเดอร์แมนกลับมาเกิดครับผมโคตรเทพเลยอะใช่ไหมอีเมียว ขนาดอีนี่ยังเห็นด้วยเลยดูดิแก้หนาวแบบอุ่นๆ
Iš galanto išėmiau, prasukau ten apačioj.
Bet jau šalta darosi. Oi, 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 gerai, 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 oi, oi, oi.
Gerai? Nu, nes kad šilčiau būtų.
Eik, nešk, nešk už vėjo.
โอ้โห ใส่โคตรเยอะเลย
Ne, tai aš
อะ
prie paso padedu, kad žinotumėm kur.
Ai, palauk. A. Nu, tegul užsidega. Nedega čia tas laužas niek.
O, gerai.
O.
แม่นยำ เหมือนโคตรเหมือนเลยอะรอกแล้วว่า <laughs> ลิงที่ลื่นไหลจะทำให้ท่านตกใจ
Oh my God. Nah, that's the maddest, bro. Bro. That's sick. Gonna put it on, bro? He's not gonna put it on. Bro, he's gonna put it on, bro. He's not gonna put it <laughs> Nah!
เยี่ยมมีลีลาด้วยอ่ะใส่เสร็จทำอย่างเงี้ยเอ๊ะจับมือนั่นไม่ใช่ลายจอยนะเพื่อน
Yo, the future is finally here, man. Technology came a long way. You can literally see the vibrations in this.
โอ้ โอ้ทำไมตอนแรกเองถึงคิดว่านั่นเป็นลายจอยวะเพื่อนดูยังไงกับปลวกเปิดจอยคิดว่ายังไงให้ปลวกกินได้เนี่ย Jesus Christ
Future is finally here, man. Technology came a long way.
ทำความสะอาดบ้านหน่อยก็ดีนะเพื่อน เรียกกำจัดปลวกเลย
Look at this, look at this. Yeah, yeah, yeah. It's coming, it's coming, bro. It's coming, it's coming. Yeah, pull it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 . Oh shit. <laughs> Oh shit, man. This is so close, man. Come on. Watch out.
พวกกิงหนังตลก จระเข้มีจังหวะมีอะไรเป๊ะเลยครับผม เหมือนอยู่ในหนังตลกอะจังหวะโคตรเป๊ะเลย
Man,
ชอบชอบ
this is so close, man. Come on. Watch out.
ตามชาติตอนต่อไปขอให้นี่เป็นแขกรับเชิญได้ปะ jump scare แม่เม็กซิกันด้วยแมงมุมขนาดยักษ์ไอเลือดเย็นเลือดเย็นชิบเพงเลย
Scaring Mexican mom with giant spider.
แล้วมึงเอาโดดใส่หน้าเลยเนี่ย กลัวยันชาติหน้าสะดุ้งแม้กระทั่งจะเกิดอีเซไคอีกสิบรอบอ่ะพระเจ้าช่วยนี่มันเพลงของเรา
I'm in, man, I'm having a bad day. Oh my gosh, it's so strong! It's so strong!
อ้า หนวกหูไว้ Jesus Christ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าใครออกเสียงให้แบบสิ่งมีชีวิตเกิดมาและสิ่งแรกที่ต้องทำเป็นก็คือร้องกรีดร้องฮะถ้าผมเป็นพระเจ้าครั้งแรกที่เกิดมาฮะผมจะให้นางร้องคาวายกุเตะอย่ายิงแม่น้ำอ่า Resident Evil สี่ดีนะถ้าทางป๋าจะยังไม่รู้ฮะว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าทำอย่างนั้น
Shoot the lake. Why do people say shoot the lake? Oh. Well, I shot the lake.
เว็บ นั่นแหละเป็นข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ครับผมอย่าเชื่อแชทเด็ดขาดเอาล่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดใน Perfect Cut Screen ในตอนนี้ของเราครับผมเป็นไงฮะชอบตอนนี้กันหรือเปล่าครับผมเพราะว่าดองคลิปมานานอยู่นะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโออื่นของช่องอีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมีอาหารอีกนี้อีกเยอะเลยครับผมเอาล่ะสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ